ในยุค 2530 หลายคนคงเคยได้ยินเพลงของสันติดวงสว่าง หรือที่ใครๆเรียกกันติดปากว่าเจ้าพ่อเพลงหวาน โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมือง เริ่มต้นจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่เติบโตในท้องทุ่งนาแถบจังหวัดพิจิตรติดกับอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก สันติดวงสว่างมีชื่อจริงว่าจเรผู้ทองเกิดเมื่อพ.ศ. 2511 ที่ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรครอบครัวทำนาแต่มีสายเลือดศิลปินเพราะคุณแม่เป็นทั้งช่างเสริมสวยและนักลิเกเมื่อมีงานวัดหรืองานหมู่บ้านเด็กชายจเรก็จะขอขึ้นร้องเพลงสิ่งที่ได้กลับมาคือเสียงปรบมือและรอยยิ้มของผู้ฟังด้วยพรสวรรค์ที่เปล่งแสงแต่ยังรอการขัดเกลาเสียงร้องของเขาไปเข้าหูแอดเทวดาผู้ซึ่งมองเห็นอนาคตของเด็กชายพิจิตรคนนี้และชวนมาอยู่ในความดูแลพร้อมตั้งชื่อใหม่ว่ากำธรเทวดานับแต่นั้นเสียงของเขาก็ได้ออกเดินทางบนถนนสายดนตรี2 ปีหลังจากนั้นเด็กชายกำธรในวัยเพียง11 ขวบก็ได้บันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเด็กชายเรียงเบอร์ภายใต้ชื่อเสน่ห์สุดหล่อก่อนเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นจเลศักดิ์เหล็ก เมื่อไปอยู่คณะลูกทุ่งของหมอเอื้ออารีหลังจากหมอเอื้ออารีเสียชีวิตจเรกลับบ้านเกิดอยู่พักหนึ่งก่อนออกเดินสายร้องเพลงตามร้านอาหารที่แม่กลองชีวิตเหมือนเส้นเสียงที่ยังคงวิ่งต่อไปไม่หยุดและที่นั่นเองเขาได้เจอกับแม่มองที่ชักชวนให้ไปประกวดในรายการลูกทุ่ง10 ทิศทางช่อง 5 และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเสียงที่ไพเราะจนคนวิทยุยังต้องพูดถึงนี้เองทำให้มนเมืองเหนือโปรดิวเซอร์ชื่อดังแห่งค่าย RS Promotion ออกตามหาจเรศักดิ์เหล็กด้วยตัวเองและพาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูเพลงชื่อดังสงเคราะห์สมัตภาพงศ์ที่จังหวัดชัยภูมินั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญของหนุ่มพิจิตรคนนี้ ระหว่างเดินทางกลับกรุงเทพครูมนเมืองเหนือได้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าสันติดวงสว่างปีพ.ศ. 2531 สันติดวงสว่างได้เปิดตัวในฐานะนักร้องลูกทุ่งคนแรกแรกของค่าย RS Promotion ด้วยอัลบั้มครูดงเด็กดอยก่อนจะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่กับอัลบั้มต่อมาท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานชุดที่ 1ซึ่งมีเพลงจูบไม่หวานเป็นเพลงเปิดตัวด้วยน้ำเสียงนุ่มละมุนหวานปนเศร้ากลายเป็นเสียงเรียกความนิยมทั่วประเทศจนหลายคนเข้าใจว่าเพลงนี้เป็นเพลงของสันติดวงสว่างโดยกำเนิดทั้งที่ต้นฉบับมาจากสอนชัยเมฆวิเชียรจากเพลงเดียวเขากลายเป็นนักร้องลูกทุ่งขายเทปล้านตลับและกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคที่งานวัดทุกแห่งต้องมีเพลงของเขาเปิดประจำเขาออกอัลบั้มต่อเนื่องอีกหลายชุดจนได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อเพลงหวานอย่างแท้จริง ตลอด 28 ปีบนถนนสายดนตรีสันติดวงสว่างมีผลงานมากกว่า 300 เพลงหลายเพลงยังคงถูกเปิดในวิทยุท้องถิ่นทั้งในพิจิตรและพิษณุโลกเสียงเพลงของเขายังขับกล่อมในงานวัดและตลาดนัดไม่รู้จบ วันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 สันติดวงสว่างจากไปด้วยวัยเพียง 48 ปีแต่เสียงของเขาไม่เคยเงียบหายจากลำโพงบ้านและหัวใจของคนฟัง เขาคือศิลปินจากบ้านใกล้เรือนเคียงพิษณุโลกที่เดินจากเวทีของแอดเทวดาสู่แสงไฟอันยิ่งใหญ่ของวงการลูกทุ่งไทยและกลายเป็นตำนานที่ยังขับกล่อมอยู่ในหัวใจของคนรักเสียงเพลง